ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คว้ารางวัลชนะเลิศ สื่อสร้างสรรค์สังคมไทยปลอดบุหรี่
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พูนสุข หิงคานนท์ คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือ มทรธัญบุรี เปิดเผยว่า เครือข่ายพยาบาลเพื่อการควบคุมยาสูบแห่งประเทศไทย สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ได้มีการจัดกิจกรรมการประกวดโซเชียลมีเดียออนไลน์ ภายใต้แนวความคิด นวัตกรรมสร้างสรรค์สื่อเพื่อสร้างสังคมไทยปลอดบุหรี่ โดยชมรมนักศึกษาพยาบาล เพื่อประชาสัมพันธ์รวมถึงสร้างความตระหนักให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้เห็นถึงความสำคัญในการสร้างสังคมไทยปลอดบุหรี่ ทั้งนี้ ทีมนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ มทรธัญบุรี ได้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ด้วย ในชื่อผลงาน เพื่อนตัวร้าย ความยาว สองนาที ยี่สิบสี่ วินาที โดยใช้เนื้อเพลงแรปไทย มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พัชราพันธ์ชัยสัง และอาจารย์รัชพรศรีเดช จากคณะพยาบาลศาสตร์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ชี้นำให้เห็นถึงพิษภัยและโทษอันตรายจากควันบุหรี่ แก่ตนเองและคนรอบข้าง พร้อมทั้งปิดท้ายด้วยสโลแกนสำคัญว่า ทุกชีวิตปลอดภัยเมื่อห่างไกลควันบุหรี่ ผลปรากฏว่าทีมนักศึกษามทรธัญบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ จากทั้งหมด สามสิบหก ทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน ถือเป็นการกระตุ้นและย้ำเตือนให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันสร้างสังคมที่ดีกว่า รวมถึงชี้ให้เห็นความสำคัญของการเป็นสังคมไทยที่ห่างไกลจากบุหรี่ผ่านสื่อที่สร้างสรรค์ พรทิพย์ อุ่นชาวนา สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รายงาน
ไปรษณีย์ไทยเผยโฉมสแตมป์วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ระลึกในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดจัดสร้างสแตมป์ไปรษณียากรที่ระลึกในโอกาสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเป็นสแตมป์พระบรมฉายาลักษณ์พระราชทานในฉลองพระองค์บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์หรือฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีประกอบอักษรพระปรมาภิไธย บปร บนพื้นหลังสีน้ำเงินเข้มชนิดราคา สิบ บาท ซองวันแรกจำหน่าย สิบเก้า บาท จำนวนพิมพ์ ห้าแสน ดวง ซึ่งสแตมป์ชุดวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวออกจำหน่ายเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ขณะที่พระองค์มีพระชนมายุ หกสิบห้า พรรษา และจะทำต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้มีกำหนดวางจำหน่ายสแตมป์เฉลิมพระชนมพรรษา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ณ ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกแห่งทั่วประเทศ ณ พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากร และทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม หรือ ที เอช พี Contact Center หนึ่งห้าสี่ห้า รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี